สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็เพื่อนๆที่ ดูอยู่ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็คือว่าวันนี้แอบมาเที่ยวเสม็ดมา relax กันนะคะ วันนี้ก็เราก็พักที่เสม็ดวิลล่านะคะ วันนี้เราจะอัดคลิปไว้ก่อน ก็คือทางกล้องมายังไม่ได้ถ่าย Socialcam เพราะว่าสัญญาณ dtac ที่นี่เน่ามากและ Wi-Fi ทุกอย่างที่นี่ดีหมดเลยนะคะ แต่ว่า แพงก็คือ 2,600 ต่อเดือน เอ้ยไม่ใช่ต่อวันต่อเดือนวะเฮ้ย คือ 2,600 เนี่ยเขาถ้าเทียบกับฮ่องกงที่ไปแล้วอย่างที่บอกแอบเมาฮ่องกงคือ 1,300 เองอะครึ่งหนึ่งของที่นี่เมืองสรุปเมืองไทยแพงกว่าจริงๆ อันนี้ confirm นะฮะ แล้วก็วันนี้มาแบบว่าหน้าเปลือยมากให้ดูเลย ก็มาบอกกันวันนี้จะมาบอกเคล็ดลับกันว่า เล็กทำอะไรบ้างนะขั้นตอนในกลางคืนที่บำรุงนะฮะ อันดับแรกเลยตัวนี้ยังไม่บอกว่าคืออะไร แต่บอกได้ว่าก็คือตัวที่ของเล็กที่ทำเนี่ยคือว่าเป็นตัวที่คุณเจี๊ยบ Exact นะฮะเป็นพรีเซนเตอร์อยู่นะคะ อะไร Miracle Miracle อะไรสักอย่างนะคะคืออีกสักพักหนึ่งก็จะออกให้ดูแล้วก็ คนไทยก็ทำได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นญี่ปุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งมีคุณสมบัติดีกว่าด้วยซ้ำนะฮะถ้าอันนี้เดี๋ยวอันนี้เราลองกับตัวเองมาประมาณ 2 อาทิตย์แล้ว ไม่ใช่ 2 อาทิตย์ค่ะ2 เดือนถึง 3 เดือนช่วยดูผิวด้วยว่าคือเนี่ยอย่างที่เห็นก็คือว่าผิวเลยเป็นคนผิวสองสี แต่มันทำให้เรากระจ่างใสได้ไม่ได้โกหกว่าต้องขาวจั๊วเป็นเกาหลีขอโทษดีที่ฉันชอบไม่ใช่เป็นคนชอบผิวขาวจั๊วที่ฉันแค่อยากเป็นคนที่กระจ่างใส ต่อไปมาถึงเคล็ดลับตา ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะ คลอดแล้วแต่ว่ายังไม่ได้โปรโมทหรืออะไรเท่าไหร่ยังไม่ค่อยได้ออกสื่ออะไรเท่าไหร่ เป็นเคล็ดลับที่เราบอกได้แล้วคือนี่ค่ะ ชีต้า Professional Eye Serum นะคะ ชื่อง่ายๆอย่างนี้คือคุณสมบัติของเขาคืออะไรรู้ไหมคะ แพ็กเกจก็น่ารักนะฮะให้ดูนี่เห็นไหมคะ Zeta Professional ของเราออกแต่ละอันค่อนข้างจะเป็น signature ของเราเองนะคะ คือคอนเซปต์เราค่อนข้างชัดเจน ลักษณะของที่ใช้ก็คือเป็นลักษณะของขออนุญาตใช้ไปเลยนะคะ เป็น drop ค่ะ เป็น drop ก็คือ drop หยดของเซรั่มนะคะ อย่างนี้นะคะ หยด 1 หยดนะคะสำหรับการทา 1 ครั้งเท่านั้นนะคะ นี่คือ 1 หยดต่อ 2 ตา ใช้ทาแล้วฮะบริเวณรอบใต้ตาค่ะ อันนี้คุณสมบัติเขาคือทำให้เส้นเลือด ปกติแล้วที่ใต้ตาเราคล้ำเนี่ยนะคะเกิดจากการไหลเวียนของเลือดไม่ดี ตัวนี้เนี่ยไปช่วยนะคะทำให้เขาเรียกว่าอะไรอะเลือดไม่ เลือดสามารถเดินสะดวกดำเนินสะดวกได้นะคะมันก็จะทำให้คุณไม่คล้ำสังเกตว่าเล็กถ่าย เวิร์กช็อปแต่ละครั้งอะไรเนี้ยบอกได้เลยว่านอนจริงกับตี 3กับตี 4ตื่น 7 โมงเช้า 8 โมงเช้ามาช่วยดูด้วยอายุเท่านี้แล้ว หลักสี่แล้วกว่าๆแล้วนะฮะ บอกได้เลยว่ามันไปช่วยเรื่องเขาเรียกอะไรอะทำให้ ใต้ตาลดหมองคล้ำแล้วก็ไปทำให้ พวกรอยตีนกา รอยยับ รอยย่น รอยเยินของวัยซึ่งมาพร้อมกับมลภาวะหลาย ๆ อย่างนะฮะตัวนี้ก็ไปช่วยทำให้ดีขึ้น อาจจะดูได้เลยว่าเนี่ยเราไม่มีการแต่งหน้าไม่มีแอปพลิเคชัน ไม่มีใด ๆ ทั้งสิ้นอ่ะก็มันดีก็เลยมาบอกกันและอย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าดีแล้วดิฉันเป็นเจ้าของเองแล้วจะแบบว่าโอ๊ยมันดันยัดเยียดให้คุณซื้อ ก็ถ้าคุณเห็นว่าดีคุณก็ซื้อ ถ้าคุณเห็นว่าไม่ดีคุณก็ไม่ต้องซื้อดิฉันบอกได้เลยว่า ดิฉันไม่เอาชื่อเสียงดิฉันมาโปยีโปยาม วันนี้เราก็จะรีวิวกันง่ายๆนะฮะ เสร็จแล้วมีตัวหนึ่งที่ใช้เลยใช้มานานแล้วค่ะ ใช้มานานแต่ไม่ยอมบอกกัน เพราะว่าหนึ่งเลยเราต้องการให้มันออกมาเป็นเรื่องเป็นราวก่อนนะฮะ อันนี้เขาจะอยู่ในกล่องสีขาว ทุกอย่างเราจะเป็น character หมดนะฮะ ขาวดำขาวเงินเงินเงินดำเงินอะไรอย่างเงี้ยฮะ คือเก๋กูดรูดม่าน ไม่ดัดจริตไม่ โกหกไม่ใช่เล็กนะคะ เสร็จปุ๊บเป็น reboot ผิวคือจะบอกเลยว่านี่เนื้อครีมเขาจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ปั๊มสัก2-3ปั๊มจริงๆก็พอแล้วนะ เสร็จปุ๊บวันนี้เราจะลักษณะมันเล็กหน้าเหนื่อยมาทั้งวันมาทะเลด้วย เราจะมาร์กหน้า นี่ คุณสมบัติของดิฉันไม่เหมือนแบรนด์ต่างๆที่ออกมาทั่วไปก็คือ จะโกหกกุ๊กกูกันบอกว่าขาวภายในข้ามคืน ขอโทษเถอะนะคะ คุณดำมาทั้งหมด 30 กว่าปี หรือ 20 กว่าปี หรือ 10 กว่าปี หรือ 40 ปี คุณจะขาวได้ภายใน 1 คืน ขอโทษค่ะ ดิฉันไม่สตอเบอร์แหรนะฮะ อันนั้นมันโกหก active อะไรต่างๆเนี่ยที่ทำให้ ผิวหน้ากระจ่างใสเนี่ย มันจะทำงานส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะทำงานกันที่ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์นะคะ ไอ้การที่เขาหลอกบอกคุณอย่างนั้นนะเขาหลอกคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ย มาพอดีพี่เอ็มแอบไปซื้อน้ำ ก็คือว่าจริงแล้วตัวนี้มันทำให้ผิวหน้าน่ะฟูขึ้นฉ่ำน้ำตื่นขึ้นมาเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยผิวมันฉ่ำน้ำมันไม่แห้งทุกอย่างมันดีมันแบบเขาเรียกอะไรอ่ะกลับไปมีอิลาสตินกลับไปมี
ฉ่ำน้ำ
ผิวน้ำฉ่ำน้ำฉ่ำน้ำพูดถึงน้ำน้ำอ๋อเจม
ฉ่ำน้ำอะไร ฉ่ำน้ำฉ่ำน้ำ
พูดถึงน้ำน้ำมาว่ะออกไปกับผู้ชายมาทำคืนว่าเฮ้ยนี่ผิวมันจะฉ่ำน้ำแล้วคราวนี้คือง่ายๆพอผิวฉ่ำน้ำทุกสิ่งอย่าสิมันเจ็บ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะทำให้ ต่อยกูปะ <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหมทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะทำให้เขาเรียกอะไรอ่ะให
โอ้ยอีนั่นนี่อีเนียงนี่
้ พูดไม่รู้เรื่องเลยเห็นปะมัวแต่มาแทรก ให้ทุกทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ผิวเนี่ยมันฟูขึ้น นะฮะเพราะฉะนั้นริ้วรอยต่างๆนานาหรืออะไรเงี้ยมันจะทำพออิลาสตินมันเยอะขึ้นฟูขึ้นผิวเป็นมี baby fat ขึ้นทุกอย่างขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่หรือบำรุงอะไรก็แล้วแต่ผิวก็จะดีบอกได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวก่อนนางมีของเล่นมาให้เล่นอีกแล้วเพราะฉะนั้นผิวมันก็จะดีอะค่ะหมายถึงว่าผิวมันจะดีหมายถึงว่าอิลาสตินฟูขึ้นแล้วความกระจ่างใสจะมาขึ้นภายใน2อาทิตย์3อาทิตย์บอกได้เลยนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ใช้ตลอดเลยก็คือว่านูแฮร์ ใครที่น้องเตยหรือน้องนีหรือใครแล้วแต่อยากมีลูกผมนะฮะลูกผมที่แบบว่าเป็นไรๆหรืออะไรนะฮะอันนี้เป็นเคล็ดลับของน้องเฟียสด้วยเหมือนกันอันนี้เพิ่งสระผมมันน่าจะดูเย็นหน่อย wet look wet look wet แปลว่ารอ look รอดูก่อนแล้วกัน <laughs> ก็คือเนี่ยตัวนี้คือฉีดนะฮะเป็น
รอจะรู้คนอื่นใช่ไหม
อะไรนะ
เราจะรู้คนอื่นเหรอ
ตัวนี้มันทำให้ <laughs> ผีเสม็ดวะเฮ้ยไม่ตัวนี้มันจะทำให้ผมอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะผมมันขึ้นมาเป็นไรๆเป็นสิ่งดีๆเดี๋ยวก่อน <laughs> เหมือนผีปลาหมึกแห้งอ่ะอะไรก็ไม่รู้อ่ะตัวนี้มันทำให้เขาเรียกอะไรนะให้ไรผมขึ้นเกิดเดี๋ยวก่อนนะเธอขาสั้นเธอขึ้นมาไม่พ้นตัวฉันเลย <laughs> เนี่ยอันนี้มันทำให้แบบว่าผมเป็นลูกไรผมขึ้นก็ลองใช้ดูจะเห็นผล2เดือนถึง3เดือนเสร็จปุ๊บมาดูลิปอันนี้ของพี่เอ็มเขาปลื้มนักหนานะคะลูคัส พาวาออนอะไรเนี่ยอ่านอะไรก็ไม่รู้ออน อะไรแบบมิ้นอะไรสักอย่างนี่แหละอ่ะอันนี้ของโง่ดีกว่าเพราะอ่านแล้วงงๆตัวนี้
ตัวนี้จะดีกว่าพี่
ก็ดีกว่าอะไรพี่เอ็ม
เพราะปกติเราจะใช้พวกอลิซาเบธเอเดน
อลิซาเบธเอเดนหรือลิปมันต่างๆนานาเนี่ยมันก็จะเป็นแค่ลิปมันใช่ไหมตัวนี้มันจะช่วยถึงความชุ่มชื้นทุกสิ่งอันแม้กระทั่งใต้ตาได้ปะ
ใต้ตาก็ได้
บอกว่าได้ทุกอย่างแต่ว่ามันจะเป็นมิ้นๆนะ
ไม่เพราะว่าจริงๆแล้วคือ
แล้วก็อย่างหลอดนึงเท่าไหร่นะ
หลอดมัน300
เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาก็ไม่แพงเลย
แพง ใช่
แต่หาซื้อยากหน่อย
ต้องหาซื้อยากหน่อย
หาซื้อยากหน่อยตัวนี้แนะนำเลยใครที่รู้จักที่ซื้อที่ขายที่นี่มาแนะนำบอกกันด้วยนะฮะเพราะว่าลิปตัวนี้มันดีจริงๆมันเป็นลิปมันทาแล้วบำรุงแล้วก็จะเย็นๆนะฮะ
เราสามารถทาส่วนไหนก็ได้ที่แบบว่าแห้งๆได้เพราะว่า
ทาตูดได้ปะ <laughs>
ไม่เพราะว่าจริงๆตัวนี้เป็น
อ่ะ พอเสร็จปุ๊บมาถึงเนี่ยครีมรีบูทมาเขียนมาทาปุ๊บเขาก็จะไม่เหนียวเนอะหนะเขาก็จะรู้สึกฟูตื่นเช้ามาก็จะฟูนะฮะตัวนี้เป็น2ตัวที่จะแนะนำตัวนี้ออกคลอด
ไหนขนมปังหน้าฟู
ออกใหม่ คลอดออกมากับมือ
คอนมาทาง
คลอดมาทางสายสะดือ
ด้านหลัง
บ้า อ่ะพอเสร็จปุ๊บมาถึงวันนี้ก็จะขอบคุณ นี่เลยนะคะ ยูมิ
บอกนี่ก่อนคุณน้องน้องที่เออน้อง
ยูมิบิ๊กอาย ยูมิบิ๊กอาย
น้องกุ้ง
นะฮะยูมิบิ๊กอายนี่ที่เอา ส่ง นี่มาเลยหาคอนแทคเลนส์มาให้รีวิวก็คือเราก็จะคือเขาด้วยความที่เขาเห็นเราแต่งหน้าแล้วเปลี่ยนลุคหลายลุคนะฮะก็คือจริงๆคอนแทคเลนส์มีส่วนดีไม่ใช่ส่วนผสมวะส่วนที่ทำให้ลุคภาพลุคหรือภาพรวมเราเปลี่ยนหรือแม้กระทั่งความ soft ของสีเลนส์ตาเพราะฉะนั้นสีที่เล็กใช้อยู่คือ
เปลี่ยนเป็นผู้ชาย
G-Well
แต่ผู้ชายเป็นผู้ หญิง
G-Well T Tone ก็คือตัวนี้มันจะดีมาก สำหรับเล็กนะฮะแต่ตอนนี้คือน้องเขาจะเอาตัวอื่นมาให้ก็คือเป็นมินนี่เป็นอะไรหลายๆอย่างนะฮะเป็นเลมอนเป็น HV อะไรพวกนี้จะเป็นของเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Dream Color One นะคะถ้าใครสนใจนะคะ add เข้าไปได้ที่ Line Yumi นะคะ YUMI_ แล้วก็ Big Eyes Big Eye มี S นะคะอันนี้คือที่อันนี้นะคะหรือ Instagram หรือเบอร์โทรศัพท์นี้นะคะขอบคุณจริงๆนะคะอุตส่าห์เอามาให้ช่วยให้เพื่อนๆได้ดูว่าการเปลี่ยนลุคสีตาเนี่ยทำให้ทุกอย่างดีขึ้นฉะนั้นทีนี้แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องกุ้ง น้องกุ้งเนาะ
ขอโทษด้วย
ขอโทษด้วยเราชื่อผิด
ที่ ที่
เราพูดชื่อผิดนะฮะจริงๆแล้วคือโหคิดหลายอย่างมากคือส่งอะไรมาให้ลูกป้าเดี๋ยวจะให้ดู นางปลื้มมาก นางจะเป็นมหารีโอเดสรตี ส่งมาจากเรบานอน นะฮะ3ผืนด้วยกันเยอะแยะมากแล้วก็มีที่คาดผมเดี๋ยวก่อนจะเป็นของเล่นเราพรุ่งนี้นะฮะ คลิปวันนี้ก็ยาวแล้วนะฮะก็เดี๋ยวก่อนฝากไว้ด้วยแล้วกันให้ดูว่าอันเนี้ยหนังหน้าสด พิซซ่าหน้าสดให้ดูกันว่าหนังหน้าเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วคือล้างหน้ามาเป็นอย่างนี้แล้วก็เราก็ใช้มาแล้วเนี่ยให้ดูใต้ตาเห็นปะ เราใช้มาทุกวันน่ะเป็นเวลา3 เดือน ให้ดูพอเห็นบางทีมันดำๆมันเป็นเพราะเงามันตกเข้าใจไหมฮะนี่คือผิวหน้าจริงๆที่ล้างออกมาแล้วเป็นอย่างนี้ และส่วนนูไอ้นี่ฮะผมก็จะเป็นลายผมเห็นไหมฮะ อยู่ข้างในที่ดิฉันฉีดเข้าไปเพราะฉะนั้นก่อนเนี่ยคือเคล็ดลับความงามก่อนนอนอีกอย่างหนึ่ง eye serum เนี่ยใช้เสร็จแล้วเนี่ยดิฉันก็สามารถใช้นี่ค่ะตัวนี้ได้เลยคือ Professional Turbo Booster Cream ซีต้าเนี่ย ดิฉันเป็นเจ้าของเองนะครับยังไม่ต้องงงแล้วหลายคนยังงงว่า <laughs> ทำไมดิฉันชีต้าชื่อเดียวกันคือเอาสามารถเอามามาร์คทับกับเซรั่มที่เราทาไปแล้วได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ของที่ดีมีประโยชน์เราก็มาบอกกันท่านใดสนใจก็ add มาได้ที่ไลน์นะฮะหรือว่าใครที่เป็นแฟนคลับหญิงออยก็ซื้อที่หญิงออยได้เพราะตอนนี้บอกได้เลยตัวแทนจำหน่ายมีน้อยแต่ว่าก็เลือกคนที่จะมาเป็นนะฮะ
แต่ผัวก็ไม่น้อย
ผัวก็มีน้อยเหมือนกันค่ะท่านใดอยากเมียก็มีน้อยอ่ะสรุปมีผัวมีเมียวะอ่ะวันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะมารีวิวว่ากลางคืนทำอะไรบ้างเดี๋ยวก่อน <laughs> คำว่าผีทะเล <laughs> คำว่าผีทะเล แอปแบบมากล้องมาแอป เมื่อกี้นางไม่ให้ฉันเข้าห้องอ่ะดูดิแล้วนางอยู่กับผู้ชายคุณคิดว่าข้อหนึ่งทำอะไรกัน ข้อสองไม่ได้ทำอะไรกัน <laughs> เอาละค่ะสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนดีกว่า สินค้าดีๆนะคะบอกได้เลยว่าฝีมือคนไทยไม่ได้แพ้เลยต่างชาติแล้วก็ขอบคุณจริงๆอีกรอบหนึ่งสำหรับใครที่เมื่อกี้ดูไม่ทันนี่เลย ยูมิ Big Eye ใช้แล้ว no eye and smile แล้ว smart แล้วฉลาดที่จะเลือกสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ